Yeah. อืม ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้เธอไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ โอ้ คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมายที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ Oh.
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไห ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
ไม่ต้องรักยังคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็นึกคำอื่นใดในโลก
รู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ
เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
คิมมอนกับคอปเตอร์
สวัสดีครับ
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 เอาล่ะสาวๆคนไหนรออยู่นะคะ เชิญเลยค่ะสองหนุ่มช่วยหน่อย
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้
ในเมื่อความเป็นจริง ก็รู้ข้างในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กันจะวันอะไร โอ้
วันข้างหน้าจะมาจะช้าจะนานเท่าไหรคงเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
ก็แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บ
ความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน No
อ่ะ Y S L ช่วยกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
หากเรานั้นมีความมั่นใจ
หากมีเรามีความรักแท้ในใจ
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
Yeah.
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณทางบ้านทุกคนด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ คิมมอนคอปเตอร์อีกทีนึงค่
สุด
เอ้
ะ
ยอดอ่ะส่งเสียงกรี๊ดมาจากที่บ้านเลยนะฮะ
ยขอบคุณครับ
นี่คือคู่รักแห่งยุคเลยนะฮะ คิมมอนคอปเตอร์
คู่รักแห่งยุคเลยนะครับผม
คู่รักเลยเหรอครับ
อ้าว เราอยู่ตรงกลางเหรอ
จะอืมตรงกลางระหว่างเขาสองคนเนี่ย
เป็นสักขีพยานรัก
จาก
ไอ้ยะ
ครับผม
ขีพยานรักโอ้โหแหม่เชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยกับแบมที่บ้านนะครับว่าส่งพลังไปถึงที่บ้านเลยจริงๆเหมือนที่พี่ดาบอกว่าแบบถึงที่บ้านเลยกับ virtual concert ในที่เกิดขึ้นและทราบมาว่านี่คือการโคจรมาเจอกันครั้ง
ใช่ใช่ ค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ
แรก
ครั้งแรกครับแล้วก็เป็นบุญชีวิตผมมากเลยครับผม
ใช่ไหม ใช่ปะ
ต้องขอขอบคุณ <laughs> YSL มาก ๆ ที่ทำให้ผมแบบว่าได้เจอไอดอลในชีวิตเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอดอลนี่หมายถึงฟังมาตั้งแต่เด็กๆ
โอ้โห ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยฮะ
<laughs> พี่ดารู้ต้องมองแรงพี่ดาเข้าวงการไวเหมือนกันไง
แต่ว่า ใช่ครับ
ใช่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็นะคะ
<laughs> นะ
ใช่
<laughs> ทำไมอะผม
ว่าไงนะคิมอน
ผมตื่นเต้นไงครับ แล้วผมก็เอ่อถ้าเกิดแฟนๆทางบ้านจะเห็นว่าผมแบบประหม่ามาก ก็ไม่แปลกที่ผมจะประหม่านะครับ
อืม
เพราะว่าผมได้เคียงข้างกับคนที่เป็นไอดอลในชีวิตของผมขนาดนี้ครับผม
นี
นี่เราก็เหงื่อแตกแล้วนะ
่
ใช่
เนี่ย
จริงมากจริงมากๆ
แล้วแล้วเราก็เชื่อว่าเอ่อที่ที่ดายืนตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่หลายคนอิจฉาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็แลกกัน
ได้งั้น เดี๋ยวผมให้พี่ดายืนนานๆนะ
นะคะ
โอ้โห
เฮ้ย ก็ใกล้ใกล้เข้ามาอีกเพราะว่าเราเราเราเช็คอุณหภูมิแล้วค่ะ
นะ ใกล้เข้ามาหน่อย
โอเค ใช่ถูกต้องครับผม
ผมก็เช็คอุณหภูมิแล้วด้วยได้ไหมอ่ะได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ดิพี่
คอปเตอร์ว่าไงรู้สึกไงบ้างที่โคจรมาเจอกับพี่ดาครั้งแรกฮะ
นะคะ ค่ะ
โหก็ตื่นเต้นครับ เมื่อกี้ยังแบบประหม่าประมานิดนึงอยู่เลยสั่นๆ
ใช
แต่ว่าคือพี่ดาเหมือนเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันครับผมในการที่แบบว่าผมแบบว่าชอบดนตรีด้วย
่ก็
เพราะว่าในช่วงยุคที่แบบว่าโอ้โหเอนโดฟินรุ่งเรืองทุกคนแบบร้องเพลงได้แม่ผมนี่เป็นหนึ่งในบุคคลที่แบบว่าร้องเพลงของพี่ดาเอนโดฟิน
อืม
ขอบคุณค่ะคุณแม่
กล่อมผมตลอดเลย
เนอะ
ค่ะ
สุดยอดทุกคนจริงๆ
มีความทรงจำที่ดี
เนอะทราบมาว่าเตรียมตัวกันมาไม่น้อยเหมือนกันวันนี้ใช่ไหม
ครับ เตรียมตัวกันมาพอสมควรครับจะขึ้นกับอ่าไอดอลทั้งทีเนาะมัน
ครับ
เออ
ก็ต้องเตรียมตัว
เนอะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้พี่พี่ดาบอกว่าเป็นคนเลือกเพลงนี้เลยที่จะมา
ใช
ใช่
featuring กับน้องๆ
่
ใช่
เป็นไงฮะที่มาที่ไปอะไรไงฮะ
คือคือจริงๆเพลง Endorphin มีเพลงรักเยอะมากค่ะ
เยอะ
เพลงรัก
ครับ
มาก
เยอะมาก แล้วเราเลือกไม่ถูกแต่เรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เป็นเพลง original ของพี่ทาทายังน่ะมันเหมาะกับวัยรุ่นมันเหมาะกับแบบประมาณแบบมหาลัยความรักที่แบบว่ารอได้นะ คือเรารักกันแต่ว่าเราเราเรารอระยะเวลาให้มันใช่แล้วเราค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันก็น่าจะเหมาะกับช่วงช่วงห่วงเวลาของเขา
อืม
<laughs> นะตอนนี้
<laughs> เนอะเหมาะกับวัยรุ่นสองคนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ cover ให้มันเป็น อาร์ แอนด์ บีเอ่อ
อ่ะฮะ
อาร์ แอนด์ บี ขึ้นมามี beat ขึ้นมาทำให้น้องๆเขาร้องสนุกขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ครับ ดีมากดีมาก
ครับ
่
เพราะมากจริงๆเพราะมากแล้วตอนนี้แบมซ่ามาจริงๆไม่ได้อัปเดตล่าสุดประมาณสัก สามสี่ นาทีที่แล้วบอกว่าแฮชแท็กอยู่ที่อันดับสามละ
อ๋อ
เอาให้ขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยจริงๆ
ขอบคุณนะครับ
อันดับหนึ่งเลย
นะ
อันดับหนึ่งฮะ
เออเชียร์เชียร์กันหน่อยฮะได้เลยคิมอน
อันดับหนึ่งเถอะนะครับ
ขอแฮชแท็กอีกทีได้ไหมคะ
ได้ฮะแฮชแท็กฮะนี่ครับกับ YSL Beauty Records X ดาคิมคอป
ใช่
วงใหม่เหรอคะ
เป็นวงใหม่ครับผม
อ้าววงใหม่เหรอ
วงไวนะ
ใช่
คะ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแฮชแท็กที่มีชื่อพวกผมเนี่ย
เออ อ่ะฮะ
ผมจะอยู่หน้าตลอดนะครับแต่ถ้าเป็นพี่ดาเนี่ยพี่ดาได้ขึ้นหน้าเลยใช่ไหม
ครับ ขึ้นหน้าเลย
ดาดาคิมคอป
อ่า
ไม่อาจเราเป็นเราเราเรา
จริงจริงเนอะ
support ค่ะ เราเป็นฝ่าย supporter
support support ซึ่งกันและกันจริง
<laughs>
ๆ นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับผม
YSL Beauty ที่พาให้เราได้มาเจอกันทุกคนเลย
ใช่
โอ้ขอบคุณ
จริงๆ แต่เมื่อกี้
ค่ะ
มากๆเลย
พี่ดาที่ได้ร้องไปก็คือจะมี Music Lover ด้วย ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อพูดถึง Music Lover กับความสุขของเสียงเพลงที่เป็นตัวเองได้อย่างมั่นใจ
ค่ะ
ถ้าให้เปรียบกับความมั่นใจแบบผลิตภัณฑ์ของ YSL Beauty อ่า
อื ม
แต่ละคนอยากให้ออกความคิดเห็นครับว่า
เลือกยากจัง
item ไหน เราเลือกยากใช่ไหมพี่ดา
เลือกยากพูดเลยของ YSL
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้เก็บไว้ทีหลังก็ได้ เราอยากขึ้นก่อนนะปกติคิมมอนมาก่อน
ผมได้เลย ผมได้เลยเพราะว่าความมั่นใจของผมในวันนี้ที่ผมจะได้มาร้องเพลงกับไอดอลเนี่ยมันอยู่ที่ปากผมแล้วครับผม
มา อ่าอ่าฮะ
Tattoo Us Gutu ครับผมเป็นลิปที่ผมใช้แล้วก็ผมมีความสุขกับการวันนี้เพราะความมั่นใจนี้เลยครับผม
อ่า อืม ดี
ใช่ใช่
ดีมาก ๆ เลยจริง ๆซึ่ง
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
ใช่ใช่
<laughs> โอ้ยแหมสาวๆกรี๊ดเลยนะ สาวๆกรี๊ดเลยเห็นว่ามี battle กันอยู่ด้วยใช่ไหมคิมมอน
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้นี่แบบว่ามีการ battle นะครับระหว่างผมกับคอปนะครับ
ใช่ครับ
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ใช่
เป็นการ battle
ดีมาก
คือเป็นเป็นคู่กันมานานนะครับอยากจะ
ระหว่างทีมคิมทีมคอป
fight กันบ้าง
ไป
ใช่
อะไรอย่างเงี้
กันมา
ครับผม
ยใช่
เอาล่ะ งั้นเปิดศึกใช่ไหมเพียงแค่กด
ใช่
ช็อปลิปทีมคิมมอนทางออนไลน์นะฮะ ก็จะได้รับลิปสลักชื่อ
ถูกต้องครับ
ใช่ฮะ
แฮชแท็กทีมคิมไปเลย
อ่า
โอ้โห หยิบมาอวดได้เลยต้องมีเอาไว้
ต้องมีเอาไว้นะ ใช่เวลาจะทาปากทาอะไรแล้วนึกถึงคิมมันจะได้แบบออกไปทำงานได้อย่างมีความสุขอะนะครับอ่า
นี่ ต้องจัดแล้วล่ะ
เออ
เอาเขาข่มมาขนาดนี้ครับ ทีมคิมเขาข่มมา
ทีมคอปเฉยๆอ่ะเหรอ
อ่า เอ้ย อย่าพึ่งสิ
อ่ะ ฟังจากคอปเตอร์บ้าง
คุณมี Tatouage
นะฮะ
ครับ
ผมมีลิป The Slim
อืม
ผมบอกเลยว่าสีปากผมวันนี้
อืม
พี่ลองมาเช็คใกล้ๆไหมล่ะ
อ่าเอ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 าไป
อืมเอาสิ
ลองมาเช็คใกล้ๆพี่ดาต้องเฟดเลย
สงสารพี่ดาตอนเนี้ย พี่
<laughs> ขอโทษครับ
พี่ พี่ดาเหมือน
สีนี้ฉันต้องสาม
ธาตุอากาศเหรอ
ขอโทษนะพี่นะไม่
เก้า
ผมจะบอกว่าวันนี้มันเป็นความมั่นใจของผมเหมือนกันกับลิป The Slim ครับผมที่แบบทำให้ผมแบบกล้าขึ้นมาร้องเพลงกับพี่ดา
ครับ
อ่า
ด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญมี battle กับทีมพี่คิมมอนอยู่ และก็เช่นกันเพียงแค่บอกว่าร่วมกิจกรรมกบร่วมกิจกรรมนะครับผมกดช็อป
อ่าฮะ
YSL Lip The Slim นะครับผมสลักชื่อทีมเลยครับ ทีมคอปเตอร์เหมือนกัน
นี
อ๋อนี่เขา
fight กันไปเลย
่
แยกกันแบบว่าดุเดือดเลยนะคะ
ได้ ถ้ารักทั้งสองก็ซื้อทั้งสองนั่นแหละครับผม
อ๋อ
จบ
โอ้มีการ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
จบได้ด
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ี
ไหนเมื่อกี้จะไฟจะ battle ไม่ใช่เหรอฮะ
อ่ะ อ่ะกลัวกลัวกลัวแพ้ก็เลยแบบเออ
แหม <laughs> กลัวแพ้นะ นี่ก็มีทีมไหนชนะนะฮะ เห็นว่าคอปเตอร์จะมอบกล้องฟิล์ม
ถูกต้องครับ
โอ้
ใช่ไหมแล้วก็รูปแบบสุดลับไปเลย
ใช่
รับจริงครับผม เพราะว่า
คือเขาเ
อืม
แบบว่า
มื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวานซืนนี่ผมไปออกทริปถ่ายกันมา
โอ
แล้วความพิเศษของกล้องฟิล์มคืออะไรเรายังไม่ได้ล้างนะครับให้ทั้งกล้องเลยหมายความว่าเขาจะได้เห็นเป็น
้ คือ
เอาไปล้างเอง
คนแรกและคนเดียวของโลกนี้ไงครับ
โอ้โห
ซึ่งถ่ายไปคือขาวหมดเลยนะ
ก็คือ
เพราะว่า <laughs> ถ่ายไม่เป็น
<laughs> วอกหมดเลยเหรอเออ
ล้อเล่นครับผมล้อเล่น
<laughs> แซวเล่นนะครับ แต่ว่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ชอบมากเลยนะ คือให้เห็นเป็นคนแรก
จริงๆอะคนแรกแล้วคุณสามารถเก็บไว้คนเดียวไม่ต้องแชร์ก็ได้นะ
เออ เดี๋ยวนะอยากให้เห็นเป็นคนแรกหรือว่าขี้เกียจล้างให้
ไม่ มันเป็นความพิเศษเพราะว่าเขาได้ตัวกล้องเอาไปเก็บเอาไปตั้งโชว์ได้ด้วย
เก็บไว้
อ๋อ โอเค จริงงั้นอย่าพลาดเลยจริง
ใช่ฮะ
ๆ นะครับ ก็ได้ฟังจากสองคนไปแล้ว มาฟังจากพี่ดากันบ้างน่าจะน่าจะมีเวลาให้คิดได้แล้วเนาะใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อันไหนดีครับพี่ดา item ไหน
ก็คือเป็นคนแบบแรงเยอะใช่ไหมคะ อยู่บนเวทีนี่ก็คือจะเหงื่อออกทุกคนก็จะเห็นว่าแบบออกมาตลอดเวลานะคะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องประพรมนิดนึงนะคะ ของดานะคะ item ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Libre นะคะ น้ำหอมที่ดาใช้ทุกครั้งก่อนขึ้นเวที เพราะฉะนั้นก็สร้างความมั่นใจให้สาวๆ ได้รู้สึกแบบ
อื้อหือ
สลัด
อื้อหือนี่
โอ้กลิ่นกลิ่นกลิ่นมาจริงๆ สาบาน
<laughs> สาบานเลยใช่ไหม
ได้กินไหม
ใช่ จริง ๆ ครับ
นี่ เออว่าไงฮะ
พาผมไปโรงพยาบาลผมหัวใจจะวาย
แพ้เลยแพ้เลยโห
แพ้ทาง
มีมีค่ะ
ใจบางกันเลย
คือเวลาผมคือผมแบบทั่วๆ
นี่ ซึ่งเนาะคือมันเขาแปลว่าอิสระถูกไหม
พรมๆทั่วๆ ใช่ใช่ค่ะ
libre แปลว่าอิสระภาษาฝรั่งเศสนะฮะ
ค่ะ
ก่อนนี่แหละพี่ดาถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุดเลย อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่า โอ้โห เป็นหนึ่งคนที่เป็นเป็นตัวแทนของสาว YSL Beauty มาก ๆ เลยจริง ๆ นะครับ งั้นนี่แหละครับกับความสนุกความพิเศษในวันนี้ ต้องขอบคุณพี่ดาจากใจจริงนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ๆ เลยครับ
มาเปิดเวทีให้กับพวกเราครับ
วาย เอส แอลเช่นกันค่ะ แล้วก็คิมมาคอปเตอร์ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ครับผม
YSL Beauty Fan Club ทุกคนนะคะ
เนอะไว้มีโอกาสเจอกันอีกนะฮะ อยากสวย อยากเท่ อยากมั่นใจแบบพี่ดาแต่เป็นเวอร์ชันของตัวเองนะ จัดไปฮะ YSL Beauty นะฮะ ขอบคุณด้วยครับ พี่ดาเอ็นโดฟิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น
สวัสดีคร
ขอบคุณนะครั
บ
ขอบัคุณครับ
บ